สวัสดีครับท่านผู้ชมนะครับมาพบกับช่องพาไปมั่วชาแนลอีกแล้วนะครับวันนี้ช่องพาไปมั่วชาแนลนะครับมีเกร็ดความรู้ดีๆนะครับแล้วมีอุปกรณ์นะครับ1ตัวนะครับจะมาแนะนำให้ท่านผู้ชมได้ใช้กันนะครับซึ่งช่องพาไปมั่วชาแนลก็เพิ่งจะได้มานะครับยังไม่เคยได้ใช้นะครับพอดีว่าเครื่องยนต์นะครับมันมีน็อตนะครับที่หัวเนี่ยมัน เสียอยู่นะครับเราต้องการที่จะถอดมันนะครับ แต่มันถอดไม่ได้นะครับเนื่องจากว่าหัวเนี่ยมันพังไปหมดแล้วนะครับ ทางเรานะครับก็ลองได้ใช้บล็อกนะครับในการขันนะครับสังเกตได้ว่าเหลี่ยมเนี่ยมันหายไปหมดแล้วนะครับไม่ว่าจะใช้บล็อกขันหรือว่าใช้ คีม คอม้านะครับในการจับนะครับเพื่อที่จะ เอาน็อตออกนะครับหรือว่าใช้บล็อกนะครับหรือว่าใช้ประแจปากตายนะครับก็ ไม่สามารถเอาออกได้นะครับหรือแม้กระทั่งเป็นการตอกเนี่ยครับ เป็นการตอกเนี่ยครับก็ยังไม่ออกนะครับเดี๋ยวลองมาดูอุปกรณ์ที่เรา ได้มานะครับตัวละประมาณ300 บาทนะครับตัว300 บาททั้งหมดทั้งชุดเนี่ยประมาณ300 บาทนะครับจาก แหล่งซื้อออนไลน์นะครับ Lazada นะครับเดี๋ยวเราลองมาใช้นะครับวิธีการใช้ก็คือเราต้องเลือกนะครับเบอร์ของเขาให้ตรงกับหัวน็อตว่าหัวน็อตเราเนี่ยนะครับใช้ประมาณเบอร์ไหนนะครับอันนี้ เดี๋ยวเราลองมาเลยนะครับมันมีตั้งแต่เบอร์4เบอร์3เบอร์2เบอร์1นะครับ เดี๋ยวลอง เบอร์5ก่อนเบอร์4ก่อนแล้วกันนะครับ นะครับโอ้พอดีเลยครับเบอร์4นะครับ พอดีเลยครับเบอร์4แต่ว่าจะเห็นได้ว่ามันจะยัง ลงไม่ได้นะครับเราต้องน่าจะต้องใช้ ค้อนในการตอกเพื่อที่ให้เกลียวมันกินเข้าไปหน่อยนะครับเกลียวด้านในจะเป็นอย่างนี้นะครับ มันจะเป็นเหมือนการบีบนะครับเพื่อที่จะให้หัวน็อตเนี่ยออกมานะครับสำหรับหัวน็อตที่เสียๆแบบนี้นะครับ เดี๋ยวเราลองมาใช้กันเลยครับเดี๋ยวผมจะลองเอาค้อนมาตอกตรงนี้นะครับเพื่อที่จะลองให้เขาหมุนดูนะว่าจะหมุนออกหรือเปล่านะครับ เราก็นะครับพอดีหาค้อนไม่เจอนะครับเราใช้เป็น เหล็กงัดยางนะครับในการตอก เราต้องทำการตอก ให้พอดีบ่าเลยนะครับให้มันเข้าสุดของน็อตนะครับเพื่อที่จะได้ขันได้นะครับ หลังจากนั้นเราได้แบบนี้แล้วนะครับเราก็ต้องทำการหมุนนะครับจะเห็นได้ว่ามันมี เหลี่ยมให้เราหมุนอยู่นะครับตรงนี้เราที่หมุนเข้าไปนะครับที่ต่อเข้าไปเมื่อกี้ก็คือแน่นแล้วนะครับน่าจะเอาออกได้แต่ยังไม่รู้ว่าจะมีความสามารถเอาออกได้หรือเปล่านะครับเดี๋ยวลองดูเลยนะครับอันนี้เขาใช้ เป็นประแจเบอร์16เราสามารถใช้บล็อกได้หรือว่าประแจก็ได้นะครับในการขันเราลองขันดูเลยครับ ว่าจะออกหรือไม่นะครับ ถ้าใช้บล็อกหรือใช้ประแจไม่ออกแน่นอนครับ เรียบร้อยครับ ขันออกแล้ว นะครับเจ้าตัวปัญหา น็อตตัวปัญหานะครับ แบบนี้เลยนะครับ ไอ้ตรงนี้นะครับท่านผู้ชมมันจะเข้าไป รัดบนเหลี่ยมน็อตนะครับทำให้มันขันออกนะครับ วิธีการเอาออกนะครับก็คือ เราจะ เอาออกยังไงนะครับบางคนบอกว่าเอาออกยังไงครับ ตัวนี้นะครับ เพราะว่าน็อตอยู่ในนี้แล้วนะครับแต่ส่วนใหญ่ถ้าน็อตหัวเสียแล้วเราก็ไม่สามารถนำมาใช้ได้อยู่แล้วนะครับแต่ถ้าเกิดจะเอาออกนะครับเราก็หมุน ตามเข็มนาฬิกาเลยครับปึ๊บออกแล้วนะครับ ก็เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับน็อตที่ หัวเสียแล้วเอาออกโดยชุดตัวนี้นะครับราคาไม่แพงนะครับก็สามารถซื้อเก็บหาไว้ได้นะครับสำหรับวันนี้ช่องพาไปมั่วชาแนลนะครับก็มีความรู้ดีๆมาฝากเพียงแต่เท่านี้นะครับสำหรับวันนี้ต้องขอกล่าวคำว่าบุญรักษาสวัสดีครับ